คือคือยังไงเขาเขาคงจะไม่มา
ค่ะ ไม่หลอก
ไม่หลอกไม่ ก็
ไม่ต้องไปพึ่งยาเคมีเลย
ก็มันมันเมื่อก่อนนี่มันจะเดินแล้วมันจะงง บางมื้อบางมื้อถ้าเห็นร่างกายไม่ค่อยดีก็ฉันสามหนเหมือนกันนะ
ก็ ใช่
จะ
อ๋อค่ะ
งงจะเวียนหัว บางทีไปเดินบาทนะนะก็วูบ ก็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 เปิดในโทรทัศน์ดูนั่นนะเจอเอ้ยลองอันนี้
ชื่อ
เออ
อันนี้อันนี้เป็นพัดให้พระอาจารย์ลองฉัน พัดมันจะชุ่มคอเย็นคอ
เออคนละรสกันนะ
ใช่ค่ะ อันนี้จะจากสมุนไพรก็จะมีวิตามินด้วย โยมฟ้าก็เลยว่า เอ๊ะ ลองเอาพัดมาให้พระอาจารย์ลองฉันเสริมวิตามินเผื่อจะฟื้น อันนี้พระอาจารย์ไว้ฉันก่อนนอนอย่างเดียวก็ได้
จ้ะ
แต่ม่วงชื่นอ่ะที่พระอาจารย์สั่งมาให้พระอาจารย์
จ้ะ
ฉันตื่นนอนแล้วก็ช่วงเย็น
เออจ้ะ
แล้วก็อันนี้ให้มื้อก่อนนอน
อ๋อ
ค่ะ
นี่บาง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 มื้อบางมื้อถ้าเห็นร่างกายไม่ค่อยดีก็ฉันสามหนเหมือนกันนะจ้ะก็เพิ่มกัน
ก็ ใช่ โยมฟ้าเวลาโดนฝนโดนอะไรรู้สึกแสบคอสี่สูตรเลยค่ะ
จ้ะ เหนือโอ้
เปิดปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็เทแก้วแก้วเล็กๆเล็กๆก็ดื่ม
<laughs> อ่า จ้ะ
ไม่ต้องไปพึ่งยาเคมีเลย
โอ้
ไม่ต้องพึ่งยาแก้อักเสบ ถ้าเราลดละสิ่งเหล่านี้ได้มันก็เท่ากับ
ก็ก็ก็ได้ฟังก็ได้ฟังอาจารย์
ค่ะ
อุบลนะนะ
อาจารย์อุบลค่ะ
มันก็ ก็เขาเขาบรรยายแล้วก็เออนึกว่าเออ คือคือยังไงเขาเขาคงจะไม่มา
ค่ะ ไม่หลอก
ไม่หลอกไม่อะไรเพราะว่า
ค่ะ
คนเราเดี๋ยวนี้เงินทองมันหายากไงนะก็เลยก็นึกว่าเออเนี่ยเขาบรรยายอะไรแล้วก็เออเราลองดู
ใช่ค่ะ คือหนูว่าที่หนูยอมทำมาสิบปีเพราะหนึ่งหนูดื่มจริงครอบครัวหนูดื่ม
จะ จะ อ่า
แล้วก็แต่ละคนนี่ประทับใจหมด
จะ
และดื่มจริงค่ะ ไม่ต้องหาตัวไหนเลย
เออ เออ
คือเรา กินให้จริงให้จังสมุนไพรในนี้มันมีหลายชนิดอยู่แล้ว
นั่นนะ
หนูหนูกินเดือนหนึ่งอะค่ะ
เป็นมีเชียงดาเชียงดาด้วยนะ
อันนี้ก็มีเชียงดาพัดตัวนี้มีเชียงดา
เออนี่ไง เออ
แล้วก็มีเอ่อวิตามินเก้าชนิดโยมฟ้าก็เลยว่าเผื่อให้พระอาจารย์มาลองก่อนนอนเพื่อจะได้ฟื้นตัว
เออ เนี่ย โอ้
และที่พระอาจารย์ได้ฉันสมุนไพรก้านตองม่วงชื่นไปสิบเอ็ดขวดเพราะให้ลูกสาวไปขวดหนึ่งใช่ไหมคะ
เออ จ้ะ
เป็นไงบ้างคะอาจารย์แล้ว
ก็มันมันเมื่อก่อนนี่มันจะเดินแล้วมันจะงง
อ๋อค่ะ
งงจะเวียนหัว บางทีไปเดินบาทนะนะก็วูบเหมือนกันนะ
วูบเหมือนกันนะคะ
นั่นนะเหงื่อออกมากวูบบางที บางทีก็ปวดหัวมากตาลาย
ค่ะ
พอมาฉันนี่ก็เออรู้สึกว่าดีขึ้นก็นั่นไม่งงไม่อะไร เวลาตื่นนอนก็ไม่ไม่ ไม่ไม่งงไม่อะไรนะก็ก็เออ
อืม
สดชื่นก็ ก็ตื่นมาก็ฉันก่อนเลย
ถ้าพระอาจารย์รู้สึกไม่ดี คิดว่าพระอาจารย์คงไม่สั่งอีกลังหนึ่ง เพราะประสบการณ์ของที่โยมฟ้าฟังจากพระอาจารย์เล่าให้ฟังก่อนหน้านี้สั่งอีกยี่ห้อหนึ่ง
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ซึ่งฉันไปสิบสามขวด แต่ไม่
จ้ะ
มันรู้สึกว่ามันไม่ดี ก็เลยต้องสรรหา
ไม่ดี ก็จ้ะ
และมาเจอ
จ้ะ ก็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 เปิดในโทรทัศน์ดูเนี่ยนะก็ว่าเอ๊ะไม่รู้จะนั่นก็เปิดดูดูข่าวมั่งดูอะไรมั่งไปก็มาพอมาเจอ
ค่ะ
มาเจอเอ้ยลองอันนี้มั่งไหม <laughs> ก็ลอง
<laughs> แล้วก็สำเร็จนะ ดีขึ้นค่อยๆดีขึ้น
จ้าจ้า
ค่อยๆพัฒนา
จ้า นี่แหละเป็นเบาหวานก็เลยแล้วก็เลยก็เลยรู้ว่าเออเป็นเบาหวานเป็นอย่างนี้
ค่ะ เป็นเบาหวานและไขมันเป็นไหมคะ
ก็ก็มามาตามตามกันมา
ตามมาหมดเป็นชุด
<laughs> เป็นชุดเลย
แล้วพระอาจารย์ฉันยากี่เม็ดคะตอนนี้
ก็หก เจ็ดเม็ดนะต่อวันไอ้มื้อหนึ่งอ่ะ
มื้อหนึ่งหกเจ็ดเม็ด
แล้วก็จ้ะแล้วก็แล้วก็ ตอนเย็นอีกเม็ดหนึ่งเกือบสิบกว่าปีเนี่ยนะ
ค่ะ
ฉันก็ไปหาหมอก็ไม่หายก็ยังถามหมอว่า
ถ่ายดีๆอย่าเล่น
เอ๊ะทำไมทำไมวิจัย
ค่ะ
วิจัยยาแล้วน่าจะจะโรคแง่แง่นี้น่าจะหายนะ
ค่ะ
เขาบอกไม่หายไม่หายแล้วก็
คือถ้าถ้าจริงๆแล้วอ่ะทางแผนปัจจุบันอ่ะเบาหวานความดันไขมันเนี่ยเขาหมอจะบอกว่ากินยาตลอดชีวิต
อืม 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 นั่นน่ะสิแล้วบอกว่างั้นมาเสียงบประมาณทำไมให้กับนั่นน่ะ
อ่า ใช่ใช่พระอาจารย์ต้องสอนว่า
แล้วก็นั่นน่ะก็บอกว่าต้องมาเสียงบประมาณนะวิจัยก็ออกมาถ้าไปยาสมุนไพรก็ไม่ให้ใช้ไม่ให้
หมอสั่งห้าม
อะไรกัน ห้ามหมดแล้วก็ไปซื้อเอายานอกมาก็ราคาแพงแพงทั้งนั้น แล้วก็มาเสียงบประมาณให้กับหมอให้กับคนดูแลให้
ถ้ารู้ว่ารักษาไม่หายแล้วจะเอามาทำไมใช่
ค่ายาก็นั่นน่ะนั่นน่ะก็ยังพูดกับคุยกับเขาอย่างนั้นเขาบอกว่า
เออ
หมอเขายังพูดเล่นเลยบอกว่าถ้าถ้า ถ้าไม่รักษาหนูก็ตกงานกันหมด
ใช่
<laughs> เนี่ยดูสิเนี่ย
จากที่ว่าเอ่อพระอาจารย์ได้ฉันแค่ยาเริ่มต้นคือเบาหวานก่อน
จ้ะ
พอตอนหลังไปรักษามันตามมาอ่า
ความดัน อ่าพอพอพอรู้ว่าเป็นเบาหวาน
ค่ะ
พอตอนหลังไปตรวจเอ้าเริ่มเป็นความดันอีกแล้ว
อ่า ตามมา
เอาเริ่มเป็นไขมันอีกแล้ว
อ่า ตามมา
เริ่มเป็นไอ้เส้นเลือดตีบอะไรไอ้นั่นน่ะมันจะมากันนะ
ตีบ ยาเริ่มเยอะขึ้น
เยอะขึ้นเยอะขึ้นน่ะ
ลอง
บางทีบางทีก็หมอนัดก็ไม่ได้ไปเองนะไปก็มันก็
อืม ค่ะ
เราก็ยัง เราก็คิดว่ามันไปทำอะไรก็เป็นเป็นเป็นหนูลองยาไปอย่างนั้นอย่างนั้นเอง
ตอนนี้พระอาจารย์ก็เลยสรรหาว่าจะต้องหาสมุนไพรไปช่วยต้นตำรับของน้ำสมุนไพรนักวิจัยก็คืออาจารย์อุบลเตชะมณีสถิต
นั่นแหละดูในโทรทัศน์นะ
ซึ่งท่านเป็นนักวิจัยแล้วก็ทำมาตั้งแต่
อืมอืมอืม อื
สี่หก แล้ว
อ๋อ
สินค้าของอาจารย์อุบลเนี่ยมันมีคุณภาพสุดยอด เพราะว่ามาตรฐานความสะอาดเนี่ยรางวัลถ้าเห็นข้างลังนี่ก็เยอะมาก
จ้า
และที่พระอาจารย์ได้ฉันสมุนไพรก้านตองม่วงชื่นไป
เออ
สิบเอ็ด ขวด เพราะให้ลูกสาวไปขวดหนึ่งใช่ไหมคะ
จ้า
เป็นไงบ้างคะฉันแล้ว
ก็มันมันเมื่อก่อนนี้มันจะเดินแล้วมันจะงง
อ๋อค่ะ
งงจะเวียนหัว บางทีไปเดินบาทนะนะก็วูบเหมือนกันนะ
วูบเหมือนกันนะ
นั่นนะเหงื่อออกมากวูบบางที บางทีก็ปวดหัวมากตาลาย
ค่ะ
พอมาฉันนี่ก็เออรู้สึกว่าดีขึ้นก็นั่นไม่งงไม่อะไร เวลาตื่นนอนก็ไม่ไม่ ไม่ไม่งงไม่อะไรนะก็ก็เออ
อืม
สดชื่นก็ ก็ตื่นมาก็ฉันก่อนไง
ถ้าพระอาจารย์รู้สึกไม่ดี คิดว่าพระอาจารย์คงไม่สั่งอีกลังหนึ่ง เพราะประสบการณ์ของที่โยมฟ้าฟังจากพระอาจารย์เล่าให้ฟังก่อนหน้านี้สั่งอีกยี่ห้อหนึ่ง
จ้ะ จ้ะ อืม จ้ะ
ซึ่งฉันไปสิบสามขวด แต่ไม่มันรู้สึกว่ามันไม่ดี
จ้ะ
ก็เลยต้องสรรหา
ไม่ดี ก็จ้ะ
และมาเจอ
จ้ะ ก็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 เปิดในโทรทัศน์ดูเนี่ยนะก็ว่าเอ๊ะไม่รู้จะนั่นก็เปิดดูดูข่าวมั่งดูอะไรมั่งไปก็มาพอมาเจอ
ค่ะ
มาเจอเออลองอันนี้มั่งไหม <laughs> ก็เลย
<laughs> แล้วก็สำเร็จนะ ดีขึ้น
จ้า
ค่อยๆดีขึ้น ค่อยๆพัฒนา
จ้า
แล้วก็สิ่งสำคัญเนี่ยมันก็
ที่มันเมื่อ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 ก่อนเมื่อวันพระที่แล้วนี่แหละ
ค่ะ
ก็ ก็เราเราเห็นมันเหลือน้อยแล้วก็ก็เราก็ฉันน้อยอันนิดเดียว
ค่ะ ค่ะ
พอตื่นก็ตีสามแล้วโอ้โห หมุนไปหมดเลย
มึนงง
มึนงงเวียนหัว
พระอาจารย์ลด เพราะว่าพระอาจารย์กลัวมันจะหมด
น่านะกลัวจะว่าว่าว่านั่นอ่ะ พอนึกไปนึกมาโอ้น่ากลัวเราฉันน้อยไปแล้วมันก็มัน
ค่ะ น้อย น่าจะหมด
มันไม่โดนฝนด้วยตอนนี้ก็
ใช่
ก็เลยวันนี้หมดหมดเมื่อเช้านี้แหละ <laughs> ก็เลยโทรสั่ง
เออ ตั้งแต่ฉันมาเนี่ยพระอาจารย์ไปเดินบาทได้ยังคะ
เดินแบบ ก็เดินได้นะนะก็เดินได้จ้ะ
เดินได้แล้วนะคะ คือไม่วูบแล้วนะ
หมด หมดไปสัก สองขวดสามขวดแล้วก็เดินได้อะเดินได้จ้ะก็เลย
เดินได้แล้ว <laughs> โอ้โห แต่ตอนนี้ปาเข้าไป สิบเอ็ด ขวดนะคะ ที่พระอาจารย์ฉัน
จ้ะนั่นนะ แล้วก็ความเป็นห่วงลูกสาวก็เลย
นี่
เขาเคยเป็นไอ้นั่นอ่ะเป็นไอ้อะไรนะไอ้โลหิตจางอะไรเขา
โลหิตจาง อ๋อค่ะ
นั่นนะผู้หญิงแล้วก็
ความเป็น
เลือดลมผอมร่างกายไม่แข็งแรงเราก็เป็นห่วงแต่เขาไม่ไม่ครับคน
ค่ะ แต่เขาไม่เชื่อใช่ไหมคะ เสียดายแล้วหมดหรือเปล่า ถ้าไม่หมดก็
ก็ไม่รู้ <laughs> ก็ไม่ได้ถามก็
<laughs> คือลูกสาว ลูกสาวถ้าเขาไม่ได้ดูทีวี เขาไม่ได้ศึกษาก็จะไม่เชื่อเนี่ย
เขาเขา เขาก็ไม่ค่อยเชื่อในเรื่องนี้หรอกคนเด็กสมัยใหม่ก็ไม่เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ อืม
เราเราก็ เราเชื่อว่าสมุนไพรเนี่ยมัน มันอย่างน้อยก็มัน ไม่มีไอไอสารอะไรเข้ามาเพสะสมมาสะสมในร่างกายตอนนี้ว่าพอพอมานี่รู้สึกว่านอนหลับขึ้นนะนอนลึกๆขึ้น
สารเคมีสารตกค้างอ่า ค่ะ
ตื่นมาก็ไม่ไม่ไม่อ่อนเพลียไม่อะไรขึ้นก็ ลุกขึ้นสวดมนต์ทำวัดอะไรก็ไม่ไม่ค่อยเป็นอะไร
โอ้ดีใจด้วยค่ะพระอาจารย์
เมื่อก่อนนี่มันก็จะโคลงเคง
อ๋อคิดว่าพระอาจารย์ก็คงจะ ได้ อะไรที่มันดีขึ้นกว่าเดิมจากที่ว่าดีอยู่แล้วนะ
ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ คุณบิดามารดาคุณครูอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงโปรดดลบันดาลให้โยม ได้รับแต่ความสุขความเจริญ มีพละมีกำลังมีสติมีปัญญา ให้ร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงตลอดไปนะจ้ะ
สา
อายุวันโนสุขังพลังจ้า
สาธุค่ะ